ฮาจิมะไอ้กอะผีสิงนั่นน่ะนะโปรเจกต์ฮาจิมะนี่น <Haj> มันติดหนึ่งในห้าของที่ที่หล่อที่สุดเลยนะพี่ถ้าพวกเราได้ไปทำรายการอย่างนั้นที่ญี่ปุ่นกล้าไหมผมไม่กลัวหรอกผีญี่ปุ่นนะกินหมูสิครับจับเนี้ยงานเนี้ยนะโกอินเตอร์ชัวเชื่อกูเ เขาว่ากันว่าที่เกาะเนี่ยหกพันคนหายไปในคืนเดียวเลยนะแกไม่ไหวกันไหนเหรอมึงว่ายไปเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกทีญี่ปุ่นให้มึงแข่งใส่ญี่ปุ่นออกซาโตะพ่อทุกสถาบัานเฮ <laughs> <laughs> ้ยนี่เป็นชื่อคนตายมันเป็นไรตายว่าเยอะขนาดเนี้ <laughs> เขียนไรอะ่ะ อันดับสองของโลกแม่งไม่เห็นหน้ากลัวเลยก็ะจอกชิบหายกูจ,จะลอ,อยังคาน่ยเขาจะได้ไปผุดไปเกิดพี่ว่าอยู่ห่างๆไว้ก็ดีนะเว้ยแม่งไปยุ่งกับแม่งมากอะ่ะเดี๋ยวแม่งตามมาผีแม่งมีปัญญาตามก็เอาดิพี่เมืองไทยเลยนะเว้ย อยากได้ใช่ไหมหมึงเอาไปเลยยี่ห้อ